Pai Young Channel สวัสดีครับทุกคนยังอยู่กันในโอคายาม่านะครับ ก็อย่างที่บอกกันไว้แล้วว่า เราจะมาตระเวนหาร้านกาแฟอร่อยๆในเมืองนี้กันนะครับ แล้วก็เรากำลังจะไปอีกหนึ่งร้านอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ นี่อยู่ริมทางรถไฟนะครับ ชื่อว่า Empire เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่า ร้านนี้กาแฟเขาเป็นยังไงนะไป นี่นะครับร้าน Empire Coffee Stand นะ เป็นร้านแบบนี้อยู่ริมทางนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรให้เราดื่มบ้าง นี่ อันนี้ก็จะเป็นเมนู Empire Blend เป็นบราซิล นะครับ แล้วก็จะมีของอินเดียด้วย
มี
มี
specialty coffee
กาแฟเยอะมาก นี่ นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะว่าเราจะยังไง
No sugar?
No sugar.
Yes.
Ah, okay.
โอเคครับ ก็อันนี้จะเป็นบาริสต้านะครับ ที่จะทำให้เราแล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วยเลยนะครับ ร้านก็อย่างที่บอกนะว่าเป็น stand coffee นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเน้น take away มีที่นั่งด้านหน้านิดหนึ่ง ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็เรามาออเดอร์ตรงนี้นี่นะครับ เมนูก็ จะมี blend ของทางร้าน นะครับ ก็อย่างที่ดูเนี่ย <coughs> Empire Blends ก็จะเป็นบราซิลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้เนี่ยเราถามไปถึงเป็นตัว specialty coffee นะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัว ที่ทางร้านแนะนำ เริ่มจากตัวที่เข้มที่สุดก็จะเป็นบราซิลนะครับ ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นอินโดนีเซีย แล้วตัวสุดท้ายเป็นกัวเตมาลา แต่ว่ากัวเตมาลาเนี่ยโซนเอาไปแล้ว วันนี้เราก็เลยเลือกเป็นบราซิลแทนนะครับ เดี๋ยวรอให้ทาง พี่บาริสต้าเขาทำให้เรา ชิมกันนะครับกลิ่นดีมากเลยนะนี่ที่เราสั่งไปก็จะใช้วิธีเป็นฟิลเตอร์นะครับ อ๋อ โอเค ที่นี่ไม่มี speed bar เป็น slow bar นั่นก็จะเป็นฟิลเตอร์ กลิ่นกาแฟดีมากเลยนะ หอมมากตอนนี้ เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ทาง พี่บาริสต้าก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อยู่นะครับ ใครที่แวะมาก็สามารถแวะเข้ามา สั่งกาแฟได้ครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยที่เราสั่งไปเนี่ยเราไม่ได้ระบุไปว่าจะเป็นร้อนหรือเย็นนะครับ ก็คิดว่าทางร้านน่าจะเสิร์ฟเป็นร้อนมาให้ก็ ดีเหมือนกันครับ จะได้ลองชิม character กาแฟของทางร้านด้วยว่าเป็นยังไงเนาะ สำหรับใครที่อยากตามมาที่ Empire Coffee นะครับ จริงๆก็คือปักตามหมุดมาได้เลยนะครับ ไม่ไกลจากสถานี อันนั้นก็คือสถานีโอคายาม่านะครับ จริงๆถ้าเราเลาะมาจากตรงลานจอดมอเตอร์ไซค์จักรยานเนี่ย เดินตามถนนข้างรางรถไฟมาเนี่ย ก็จะเจอเลย อยู่ตรงหัวมุมนี่แบบนี้ นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยพอดีว่าเราอะ ไปทานขนมมาแล้วก็เลยเดินมาจากทางตรงนี้ ก็จริงๆหาไม่ยากเลยนะ จะอยู่ใกล้ๆกับโตโยโกะอินนะครับ รอบนี้เราก็พักโตโยโกอิน แต่ว่าไม่ใช่สาขานี้นะ จะเป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับ ใครที่มาเมืองนี้ก็ลองแวะมาชิมกันที่นี่ นี่ได้แล้วนะครับ โลโก้น่ารักมาก เดี๋ยวลองชิมกันได้มาเป็นเมนูร้อนนะครับ นี่มาแล้วนะครับ โลโก้น่ารักดู เดี๋ยวหมุนแก้วให้ดู นี่ไม่เขียนขอบคุณด้วยมีลายเซ็น อยากเอากลับเลยอะ <laughs> โอเค ร้อนนิดนึง ลองชิมดูครับว่าบาเซลที่ Empire เป็นยังไง เป่าก่อนนะ ร้อนมากเลย โอเคครับ หลังจากชิมไปแล้วนะ ก็ ขมนะครับ เป็นกาแฟที่ขมเป็นสมกับที่เขาบอกว่ามันจะเป็นตัวที่เข้มที่สุดเลยนะ แล้วก็ แต่ว่ามันขมไม่นานนะครับ ก็คือขมวืบเดียว after taste ไม่ได้เด่นชัดมาก ก็ตามสไตล์กาแฟแนวญี่ปุ่นเนอะแต่ว่ามันมีความเป็นเหมือนแบบ ไม่เชิงเหมือนกลิ่นเปลือกถั่วคั่วอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เราได้ taste เนอะสำหรับใครที่มาลองถ้าได้ taste อื่นยังไงก็เม้นบอกกันได้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครตามมาเนอะแต่ว่าดื่มง่ายครับ ดื่มง่ายเลย แล้วก็ ไม่เรียกว่าอะไรเดียไม่ขมฝาดอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาเมืองโอคายาม่าอยากหากาแฟที่เป็น specialty นะครับ ก็ลองแวะมาที่ Empire ได้นะ อยู่ตรงหัวมุมใกล้ๆสถานีโอคายาม่านะครับ
สำหรับใครที่มาเที่ยวเมืองโอคายาม่าก็อย่าลืมแวะมาลองที่ Empire Coffee Stand กันนะครับสำหรับคลิปนี้ Empire Coffee Stand ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับ แล้วก็ติดตามกันดูว่าเราจะพาไปที่ไหนกันต่อไปครับ วันนี้ไปแล้ว บาย